สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่อะไรกันบ้างคะ
ปาริชาติค่ะ
พี่ชื่อ
พี่หนู
พี่หนูนะคะ
พี่กบครับ
พี่กบนะคะ วันนี้พี่กบมาออกรถอะไรคะ
ออกรถตู้ครับ
รถตู้ค่ะ
ออกรถตู้นะคะ อันนี้พี่กบอยู่ที่จังหวัดไหนคะ
อยู่ที่เกาะสมุยครับ สุราษฎร์ครับ
อ๋อ อยู่เกาะสมุยอนุมัตินานไหมคะพี่รอผลอนุมัตินานไหม
สุราษฎร์ธานี
นานครับ ไม่ถึงเดือนครับ
ประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ
1 อาทิตย์นะคะ
ครับผม
ในนี้พี่ยื่นเอกสารเยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับผม
ไม่เยอะเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะเซลล์บริการดีไหมคะพี่
บริการดีมากครับ
บริการดีค่ะถามก็ตอบเลยค่ะ
เพราะอะไรพี่ถึงไว้ใจมาออกรถที่เสรีไทยคะพี่
ดูจากในเว็บไซต์อะค่ะแล้วก็ ดูจากในไลน์ด้วยค่ะก็เลยติดต่อน้องเข้ามาในไลน์
ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่มาออกรถกับเสรีไทยวันนี้เดี๋ยวจะมีคันที่2ตามมาไหมคะพี่
มีครับ มี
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 แน่นอนครับ
แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ วันนี้ที่มาออกรถกับเสรีไทย ก็ขอให้พี่ๆนำรถกลับไปขนเงินขนทองนะคะ เดินทางปลอดภัยกลับมานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย ขอบคุณค่ะ